สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญญาณัฐ บานประสงค์ เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ม หกทับสอง ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประเภทเอกเทวนิยมที่มีพื้นฐานจากชีวิตและการสอนของพระเยซู ตามที่ปรากฏในพระวรสารในสารบบ และงานเขียนพันธสัญญาใหม่อื่นๆ ผู้นับถือศาสนาคริสต์เรียกว่าคริสตศาสนิกชนหรือคริสตชน คริสตชนเชื่อว่าพระเยซูเป็นบุรุษพระเป็นเจ้าและเป็นพระเจ้าผู้บังเกิดเกิดเป็นมนุษย์และเป็นผู้ไถ่ด้วยเหตุนี้ คริสตชนจึงมักเรียกพระเยซูว่าพระคริสต์หรือพระเมสสิยาห์ ศาสนาคริสต์ปัจจุบันแบ่งเป็นสามนิกายใหญ่ คือ โรมันคาทอลิก อีสเทิร์นออร์โธดอกซ์ และโปรเตสแตนต์ ซึ่งยังแบ่งนิกายย่อยได้อีกหลายนิกาย เกศอัครบิดร โรมันคาทอลิก และออร์โธดอกซ์ เช่น ออกจากกันในช่วงศาสนประเภทตะวันออกตะวันตกใน คศหนึ่งพันห้าสิบสี่ และนิกายโปรเตสแตนต์เกิดขึ้นหลังการปฏิรูปศาสนาในคริสตศตวรรษที่สิบหก ซึ่งแยกตัวออกจากคริสตจักรโรมันคาทอลิก ศาสนาคริสต์ในช่วงแรกถือเป็นนิกายหนึ่งของศาสนายูดาห์ เมื่อกลางคริสตศตวรรษที่หนึ่ง โดยถือกำเนิดขึ้นในชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางตะวันออกของตะวันออกกลาง ไม่นานก็แผ่ขยายไปยังซีเรีย เมโสโปเตเมีย เอเชียไมเนอร์ และอียิปต์ ศาสนาคริสต์มีขนาดและอิทธิพลเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงไม่กี่ทศวรรษ และจนถึงคริสตศตวรรษที่สี่ได้กลายมาเป็นศาสนาประจำชาติจักรวรรดิโรมัน ระหว่างสมัยกลางดินแดนยุโรปที่เหลือส่วนมากรับศาสนาคริสต์แล้ว แต่บางภูมิภาคเช่นตะวันออกกลาง แอฟริกาเหนือ เอธิโอเปีย และบางส่วนของประเทศอินเดีย คริสตชนยังถือเป็นศาสนิกชนกลุ่มน้อย หลังยุคสำรวจศาสนาคริสต์ได้แผ่ขยายไปยังทวีปอเมริกา ออสเตรเลีย แอฟริกาใต้ ซาฮารา และส่วนที่เหลือของโลกผ่านงานมิชชันนารีและลัทธิอาณานิคม คริสตศาสนิกชนเชื่อว่าพระเยซูคือพระเมสสิยาห์ที่พยากรณ์ไว้ในคัมภีร์ฮีบรู ซึ่งในศาสนาคริสต์เรียกว่าพันธสัญญาเดิม พื้นฐานเทววิทยาศาสนาคริสต์นั้นแสดงออกมาในหลักเชื่อสากลที่มีตั้งแต่ศาสนาคริสต์ยุคแรกและยอมเป็น ที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในบรรดาศาสนิกชน การประกาศความเชื่อนี้มีอยู่ว่า พระเยซูทรงรับพระทรมานสิ้นพระชนม์และถูกฝังไว้คืนก่อนจะคืนพระชนม์ เพื่อให้ชีวิตนิรันดรแก่ผู้ที่เชื่อในพระองค์และไว้วางใจว่าพระองค์เป็นผู้ไถ่บาป พวกเขายังเชื่ออีกว่าพระเยซูเสด็จขึ้นสวรรค์ที่ซึ่งพระองค์ทรงควบคุมและการปกครองร่วมกับพระเจ้าบิดานิกายส่วนใหญ่สอนว่าพระเยซูกลับมาพิพากษามนุษย์ทุกคน ทั้งคนเป็นและคนตาย และให้ชีวิตนิรันดร์แก่สาวกของพระองค์ พระองค์ทรงถูกมองว่าเป็นแบบอย่างของชีวิตอันดีงามและเป็นทั้งผู้เผยพระวจนะและเป็นพระเจ้าลงมารับสภาพมนุษย์ นิกาย มนุษย์ได้แบ่งศาสนาคริสต์ให้เป็นนิกายต่างๆ ซึ่งแปรไปตามพื้นที่ วัฒนธรรม และความคิดของตน นิกายที่สำคัญมีสามนิกายคือ โรมันคาทอลิก แปลว่าเป็นนิกายดั้งเดิมที่ยึดมั่นในหลักคำสอนของพระเยซูคริสต์เคารพพระนางมารีและนักบุญต่างๆ อีสเทิร์นออร์โธดอกซ์ และแปลว่าถูกต้องและดั้งเดิม นิกายออร์โธดอกซ์ยังมีชื่อเรียกอีกหนึ่งชื่อว่า ศาสนาคริสต์ตะวันออก เป็นนิกายดั้งเดิม ปฏิบัติตามหลักการเทววิทยาอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่สมัยศาสนาคริสต์ยุคแรก คำโปรเตสแตนต์แปลว่าการคัดค้านแยกตัวมาจากนิกายโรมันคาทอลิกในช่วงคริสตศตวรรษที่สิบหก เป็นนิกายที่ถือว่าเป็นศรัทธาของแต่ละคนที่มีต่อพระเจ้าสำคัญกว่าพิธีกรรม พิธีกรรมในศาสนาคริสต์ พิธีกรรมสำคัญในศาสนาเรียกว่าพิธีศักดิ์สิทธิ์ มีดังนี้ พิธีบัพติศมาหรือศีลล้างบาปเป็นพิธีกรรมแรกที่รับเข้ามาเป็นศาสนาคริสต์ศาสนิกชนอย่างเปิดเผยต่อสาธารณชน สอง พิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์หรือพิธีหรือศีลมหาสนิทเป็นพิธีกรรมที่แสดงถึงการร่วมสนิทเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเยซู ดิฉันขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ